มีแล้วไง
เอาแค่นี้เหรอ
ไม่คุณเล่นคือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะภูมิใจ
ใช่
ใน ศิลปินในในคนที่ตัวเองชื่นชอบอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงริทรวมถึงแคนรวมถึงกันด้วยครับในวันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ที่ได้มีโอกาสมาพบปะแฟนๆชาวสุโขทัยรวมถึงแฟนๆของริทของแคนของกันด้วยนะก็รู้สึกว่าดีใจก็เป็นการเริ่มต้นปีใหม่
ดีใจมาก ใช่เริ่มต้นปีใหม่ด้วยในในวันนี้นะครับเรามานานๆทีจะได้อย่างแคนเนี่ยนานๆทีจะได้กลับบ้านนะครับวันนี้เราก็มีหนึ่งเพลงเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เหมือนกับมอบเรียกว่าเหมือนกับเป็นการให้พรเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครร้องเพลงนี้เนี่ยรับรองว่าปีนี้
โอเคไหมฮะ
ดวงดีแน่นอน
ยังไงขอให้ทุกคน
สมหวังนะครับ
ครับผม
อ้าวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา มาเร็ว หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังให้ใจตำรวจไม่จับ พี่ขอบคุณครับเลย คนตายก็หวังจะกิน ได้แค่ ถูกก็หวังจะใส่ ก็หวังจะออก คนจนก็หวังจะรวยคนรวยก็หวังจะบุญ บุญก็หวังได้บุญลงทุนก็หวังกำไร สมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังให้ใจตำรวจไม่จับ การเมืองก็หวังคนดี อาชีพก็หวังคนอยู่ โสดก็หวังจะกู ถูกก็หวังจะรวย อยู่ดีก็หวังจะมี ใจดีแล้วก็หวังจะถูก โสดก็หวังจะถูก หวังสวยและหวังอะไร สมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังให้ใจตำรวจไม่จับ ในขอเสียงสาวๆหน่อยนะครับผม สาวๆก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเรา คนดำแล้วก็หวังจะขาวคนสำเภาแล้วก็หวังใส่ทองทุกคนก็แค่หวังไว้ ใจจะปีใหม่ รอรักคุณแล้วก็หวังเดียวรอ
หวังกันพอแผ่นเดียวก็คุณพระสมหวังนะครับ หวังกันไป
สาวๆก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดังแล้วก็หวังจะขาวคนฟันเมาก็หวังใส่ทองตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจจะตีตารองรักคุณแล้วก็หวังเดียวรอ
หวังกันพอแผ่นเดียวก็คุณพระสมหวังนะครับ สมหวังไป หวังกันไปก็ได้ระวังให้เสียสตางค์ไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังที่ใจทำตัวให้ขาดครับสมหวังนะครับ สมหวังนะครับ
โอ้โห
หวังนะครับ